อร่อยอร่อย
เอาเลย
เติมข้าว ได้มีพลัง
ตัวไม่พออีก
หมึกน้ำดำเขาทำแบบไหน
ก็ต้มใส่น้ำใส่เครื่อง
ต้มให้มันข้นเลยของเรา
ใส่น้ำตาลใส่ตะไคร้แล้วมั้ง
อร่อย
ด้วย
น้ำดำมันเข้มข้น เป็นน้ำนัวๆ เออแอมเผ็ด พยายามกดไลฟ์สดมา4 ครั้งเฟล
ไม่ว่าอันนี้รสชาติทำไม่หวาน
กะว่าจะไม่
ที่บ้าน
ไลฟ์แล้วนะเมื่อกี้ มือถือมีปัญหา กินข้าวกัน ไข่เค็มชัยยาแต่ไม่ได้กินอยู่ที่ชัยยา เพราะเราเลยมาแล้ว เลยท่าชนะมาแล้วด้วย
ไข่เค็มละแม่แล้ว
น่าจะอยู่ในเขตละแมแล้ว
แกงกล้วยเขาท่าดีเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เลยแม่เราเล่นกล้วยนี่เลย
เอาต้มทั้งหมึกเลยต้มทั้งขี้เลย
เล่นกล้วยหอม
อร่อยอย่างเงี้ย ละแม ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะคุยกันอีกที เพื่อนๆ ห่อกับข้าวจากที่ บ้านน้องจูเนี่ยมากินแล้วแวะปั๊มจุดพักรถในปั๊ม ศูนย์อาหาร แล้วก็กับข้าวมาแกะกินกัน ก็อย่างแรง แกงปลาดุกเนี่ย
ได้เสียมา
นี่ทำว่าใส่แบบนี้เลยเดี๋ยวมาคืน
จ้า จ้าวางไว้เลยจ้า ให้ลุงแอดให้ลุงแอดเลยจ้ะ
อร่อย
อร่อยเนาะมันเข้มข้นอ่ะ
ผักหรือใบท่อม
ใบท่อม
โอ้โหกินได้ยังไงเนี่ยดอกไอ้ตัวเนี้ย
แกะเองก็ได้
ทำไมอ่ะดอกอัญชันไง
เออแล้วกินเข้าไปยังไง
แกะเลยมันเป็นแกงกะทิ
ระวังก้างนะคะคุณพ่อ
มันเป็นแกงกะทิไง หมดไปเลย
กินได้ที่หลังนะ
อร่อยมากกับข้าว ไม่เสียใจที่ห่อมา
อร่อยจริงนะแกงเราอะ
เสียใจไงกินไป
อร่อย
นัวแล้วไม่เผ็ด
อาหารพื้นบ้าน ทางจังหวัดกระบี่ ดุกทะเลเนาะ แล้วเครื่องแกงมันเข้มข้นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เราจะกินกันหมดเลยโอ้
โอ้จะอิ่มกันแล้วนะ
เอาเถอะ
พอ
เอาให้มันท้องมันจะเสีย
อิ่มแล้วนะ
บ่เสีย เชื่อดิ
รถติดแอร์ไม่เป็นไร
เอาไปจ่อแอร์อุ้ย
รถติดแอร์
ใจเย็นใจเย็น
แต่ถ้าเลยประจวบไปแล้วเสีย
<laughs> อะไรนะลุง
เลยประจวบไปแล้วเสีย
ในห้าไม่เหม็นจัง
ถ้าเราไปพักแถวนั้นแดดมันร้อน
เราตู้เย็นนะ เราตู้เย็น
ขอบคุณพี่แดงที่เชียร์น้องโบวี่ เพราะว่าวันนี้เราแบบ กิจกรรมใหญ่ไงกลัวคนจะไม่สนใจโบวี่ เป็นห่วงน้อง สวัสดีค่ะม้า
อย่างละแกงฟักทองนะพ่องเนาะ อร่อย
ต้มก่อน
น่าจะละแมค่ะ แถวนั้น อร่อย หมึกดำต้มทั้งที่ อร่อยเข้มข้น หอมเครื่อง
ผัดใส่ยาก
หมึกนัวๆเดี๋ยวกินให้ดู
ในต้มหมู
ไปบอกคุณยุทธซื้อเก็บอีก นาน
หมาหน้าเหมือนมีผู้เลยอ่ะ
เหม็น
เออ นี่ถึงได้ความเออถึงได้พากัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้โบวี่ วันนี้ลงผ้าเป็นตันเลยบางด้วนอ่ะ ผ้าม้วนนะ มากินด้วยกันค่ะ
ทะเลอะไรทะเล
เอาขนตาออกแล้ว เพิ่งดึงขนตาออกมาแกะ
มาจากบ้านอะไรเนาะ เอาเก็บใส่ไม้หมดเลยเหรอตายตายตาย
อร่อย
เหลือไม่มีเด็กเลย เขาไม่เคย
อะไร
เขาก็ไม่ได้มีใครเยอะ
ปลูกไงวะเนี่ยงามกันเนี่ยมีแรงเลย
ดินมันดี
ปลาหมึกภาพเบลอ
เทวดาเลี้ยง
สัญญาณไม่ดี รายได้ก็ดีแล้วเนี่ยเมื่อกี้หยุดไป4 รอบนะรู้ไหมคนอื่นเขากินกันอิ่มแล้วเนี่ย เหลือบางอ้วนนั่งกินอยู่เนี่ย ไหลดับไหลดับ สัญญาณอ่อนมาก ยังตอบไม่ได้เลย ว่าจะตัดสินใจ ยังไง เดี๋ยวขอคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ปลาหมึกอร่อย
ขนุนด้วย
ขนุน
กวน
อร่อยมาก
กวนเหรอ
สียังไงใช่
มันไม่กวนเหรอ
พี่เล็กจ๋า ขอบคุณพี่เล็กที่ไปเชียร์ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ไปเชียร์โบวี่ เนี่ยเขาทำไงให้น้ำแกงมันข้นอย่างไงแม่ว่าเขาใส่ข้าวเบื่อไหม ด้วยกล้วยด้วยอะไรใช่ไหม
เขาเคี่ยวนาน
เคี่ยวให้มันแบบ หนุบหนับอย่างเงี้ย กินกัน กินสองโต๊ะ ตกหนักเมื่อกี้ ตกหนัก ตรงช่วงชายาหู รถบรรทุกแบบคันใหญ่อะวิ่งสองเลนเลยอะโอ้ย
ขนม เจ้าขนม
อยู่ปั๊มปตท.
ปตท.ละแม่
แล้วแม่ฮะ อร่อยมีรส
ของไอ้วงนี่อะไรอย่างเงี้ย
เข้มข้น มากันทั้งหมด9 คนค่ะ กินข้าวกันอยู่ตรงนู้นหนึ่ง
มาแปด มาแปดกับเก้า เต็มไรหนึ่ง
มาแปะกับข้าว
จะทำไงเนี่ยเหลือเนี่ย จะถุงหรือว่า
ใส่ถุงกลับคืน
ที่ถุงอะไร ที่ถุงเนาะ
อิ่ม ดีจัง น้ำหมึก
นี่ไอ้นี่งามจังเลย ผมมีหนอนกินนั่นเนี่ย
ห่อกันมา
มีหนอนกินใบเนี่ย
ห่อกันมา
เนี่ยคะน้านี่มีหนอนกินใบเนี่ย
ห่อกันมา จากที่บ้านงาน นี่ก็แวะอยู่ปั๊มช่วยรามชามช้อนก็มีไงในรถนะ มารถส่วนตัวใช่ปะล่ะ ก็อุปกรณ์เข้าของครบแหละ
ไม่ต่อยเขาเตรียมมา
พกกันฮอดไอ้นี่เด้อ
ไอ้เจ้าเสียม
อะไรนะ
มา
ผ้าห่มหมอน
การน้ำร้อนยังเอามาเตารีดเอามาด้วย
น้ำร้อนมาซื้อ
ความร้อนซื้อ เวลากินกินไม่ได้เยอะหรอกแต่พอสักพักก็หิวอะไรอย่างนี้เนี่ย
ตกนาดาว
ก็จำช้อนเขาได้ไหม
ช้อนเราก็ช้อนบานด้วนนั่นเนี่ย ช้อนสั้นไม่เอามา กินเหมือนเขา
เธอ
สั้นๆของไม่ต่อย
ก็ต้องงี้แหละจะไปซื้อทำไมกับข้าวอ่ะ มีของอร่อยอร่อยอยู่ที่บ้านงานใช่ไหม เขาก็ไม่ได้แบบว่า แขกเยอะอะไรมีแต่พวกเรา กับข้าวดีๆอ่ะก็ห่อมาอร่อยจึ้งนะถ้าเราไปซื้อกินเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆแล้วของดีทั้งนั้น พกถ้วยพกซามมาโลด อ้ายจริงหรือเปล่า มันดีเนาะอันนี้ดีอร่อยสดมากเลยอะ ของทะเลเขาสดจริง
ก็จะกินปลาหมึก จูน ปลาหมึก
จ้ะ อิ่ม
หมึกน้ำดำอ่ะ
ฝีมือนะ
น้ำนำแม่ นี่แหละที่ตั้งใจจะทำให้
ฝีมือ
<laughs> แต่คนบางคนว่าพี่จูนหนูอยากกินปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
เดี๋ยวพาไปกินร้านนั้นอะไรนะ ทาน
ซีฟู้ด
จึ้งมาก
อ๋อหนูเคยตามดูเจ๊ที่เจ๊กินแล้วมันทอดแบบว่ามันทอดแบบว่าเป็น
ที่เอาอะไรก็มามั่งจะได้
ไม่ได้ทอดจ้าเขาผัดเหมือนผัดเปรี้ยวหวาน
เออเขาผัดแต่มันผัดแบบแห้ง ถูกไหม
ไม่
เอา
ไม่ใช่เอ็งดูเมื่อไหร่
เหมือน
นานแล้วตั้งแต่เจ๊มาเที่ยว
ไม่นาน ชาญซีฟู้ดนี่เพิ่งไปกินพาแม่ผัวไปกิน
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นไงอร่อยไหมจ๊ะดีซีฟู้ด
มาก
อร่อย
มาก
แล้วกุ้งคือจึ้ง
กุ้งอะไรจึ้ง
กุ้งเผา
กุ้งแม่น้ำ แต่จ้อยกินสองตัวสามตัว
กุ้งเผาเหรอหรือ
ไม่แม่จูเขาเคยขายข้าวแกงเขาเลยทำอร่อยไง
ใช่
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
แล้วไม่ปากแห้งคอแห้งเลยนะ
ใช่
ทำไมคืออะไรอ่ะ
แต่เขาใส่ชูรสนะ
ไม่ได้ใส่เวอร์ไง คือแบบอร่อย
อะไรไหม
มะม่วง
โอ้โหเอาจากไหนเอามาจากไหน
เมื่อวานนี้แวะซื้อตลาด
โอ้โหไปตลาดกันมาอีกเหรอ
โอ้ยวนกลับไป
บอกสิเรา
กำลังจะหาที่ปอกอยู่
มีมีดหมอถามลุงแอดอะมี
อร่อย
มีดปอกมะม่วง
พี่เจี๊ยบให้นี่มากะปิหวานน่ะอยู่ไหนมั้ง
ไม่รู้อยู่ตรงรถนั่นแหละ
มีอยู่ในเนี่ย
ลุงลาย
รื้อทั้งรถแน่ๆเลย
ไม่ใช่ กระเป๋าแมนยูอะ
เป็นไรเต้นทำไม
มาเดี๋ยวช่วยดู
ข้างๆกระเป๋าแมนยูบอกกลางนะ
ระวังล้ม
อยู่ข้างๆไม่ต้องรูดซิป
หิวนะแต่พอกินได้แบบไม่ดึก
อยู่ที่กระเป๋าอะข้าง
ไม่ดุ ภาพมัวแหละรู้ไหมว่าจะไลฟ์สด4 รอบค่ะปิดไลฟ์ไปเนี่ย สัญญาณไม่ดีเลยเนี่ยเอาได้ยินเสียงนี่ก็คือจึ้งแล้วล่ะที่รัก ได้เปลี่ยนมือถือนะนี่ไม่ใช่เครื่องไลฟ์นะเครื่องไลฟ์อยู่นี่ เครื่องนี้ไม่รับสัญญาณเน็ตเลย งงมากเน็ตไม่เลิศเลย
โซโซ
ศิริลักษณ์ไม่ถึงคืนนี้หรอก ถึงพรุ่งนี้
เดี๋ยวซื้อของไปฝากเด้อสิริลักษณ์ เอาอะไรบอกมา
ร้านลูกหมีไหมพี่บาน อะไรวะ ดูดิร้านลูกหมีปะ
เกาเหลาใบตอง
อันนี้สุก
หมายถึงอะไรวะ
เก็บยังไงนะ อะไร นี่แหละ
แมงพัด ก็กินแกะกินเมื่อวานเอาตะเกียบคีบ อ่ะลองแกะชิมดู แกะชิมดู
เป็นไงเคยกินเจ๊เคยกินยัง
อันไหนกินแล้วอร่อย
อ๋อไม่หมายถึงว่า
อุ้ยแต่กลัวเสียจังเลยอ่ะมันเป็นคั่วกะทิไง
อ๋อมันเป็นกะทิอ่ะ
แล้วเมื่อคืนกินไม่ไหวแล้วไง
ไม่กิน
แมงกุจี
อันนี้พี่เจี๊ยบให้มาพี่เจี๊ยบพี่ด้าอ๋อนี่เป็นสูตรปลาร้าสูตรปลาร้าข้าวคั่ว
เลิศเนาะ
สูตรปลาร้าข้าวคั่วกับสูตรนี้กะปิแห้ง กะปิแห้ง แล้วเนี้ยขอเข้ามาเนี้ยปลาแห้งปลาเผา
อันนี้มันวางอยู่ข้างนอกไม่ได้ใส่ตู้เย็นมันก็จะ
อันเนี้ย ชอบ มันก็จะเหลืองใช่ไหม
ยังไม่เสีย
เสียไหม
อืม
มันนี่งั้นน่ะมาพูดคุยหน่อยสิ
อร่อย
ตะเกียบไปไหนวะกันจี
ในถุงนั่นเอามาดิเอามาใส่หมูคืนดิมีที่ใส่ไหมหมูเนี่ย
หยิบเลย
อ่ะบริหารจัดการสิ หมูเอย
นั่น กันจีถุงอยู่ตรงนั้นอะ
แมงพัดนะคะเอาปีกออกแล้วมีคนบอกอย่ากลืนนะคะอย่ากลืนนะคะปีกแข็งเอาออกแล้วเนาะจูนเนาะ
บอกแล้วไม่ต้องกินหัวก็ได้
เสียดายนะเข้าก็เอาไปนี่มันก้านอะไรจูนที่เขา
อินเซก
ไม่รู้เลยยายจุน
ใส่เนี่ย
ต้นหอม
อ่ะ
อร่อย
เป็นไงเจ๊
เหมาะกับนาด
มันดีมาก
ไรนัด
สันติกินขนม
แมงพัด
กินแล้ว
คั่วแมงพัด
แมงพัด
ที่เอา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวขนุน
เอางี้
กันจีเอาถ้วยตรงนั้นมาสักอันนึงถ้วย
รบกวนหน่อยเหอะ ช่วยรบกวนกดรัวหัวใจให้หน่อยได้ไหมบุ๊บบุ๊บบุ๊บให้หน่อยได้ไหม
หวังว่าเขาไม่ด่านะ
ช่วยช่วย
เอาถ้วยเรานั่นแหละเอายกมาทางนี้เลย
อร่อย
มันตกคนเดียวกับอะไรอ่ะ
Insect like
จานเขาอยู่
แมงกิซอดเอ้ย
อันนี้ของเขา
แมงกินูน
เอาเหลา
บิ๊ก
ช้อนของเราไหม
ใบอะไรวะช้อนของเราเกาเหลาไม่ได้เอาช้อนมาไม่ใช่หรือ
เพราะเราลุง
ตาต่อยโตโซ
ละแม สุราษฎร์
อืมโอเค
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวใช่ไหม
ได้อยู่
ถ้าเปรี้ยวเขาจะได้จิ้มน้ำปลาหวาน
ที่จากข้าวของเขา
ถึงละแมสุราษฎร์แล้วจ้ะ
เทหมด เอาทีเทใส่ถุงเอา
ดูย้อนหลังเหรอพี่พิมพา สวัสดีคนดูย้อนหลังจ้า
นี่ที่เหลือของเรา
อันนี้จะเอากลับไหมปลาดุกนี่ทิ้งเลย
มันน่ะ คลายออกเหรอคลายตรงไหนออกหัวเหรอ
ทิ้งไปเถอะคายออกหัวก็คายออก
อันนี้ก็ทิ้งไป
เจ๊กินไปหมดเลยอ่ะ
แต่หมูพอกับข้าวมา
หัวนะ พ่อหนูก็กินหมดเลย
ครบยัง อืม
แล้วก็พวกนี้ทิ้ง
เฮ้ยทิ้งเหรอ
หมึก เอาไหม
อะไรอ่ะ
มันเป็นกะทินะ
ช้อนก็ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะ
เออเหรอ
สัมผัสน้อยมากเลยเสียดายอ่ะ
ปลาดุกเหรอ
มา
เอาไปลุ้นไหม
เอาไป
เอาไปลุ้นเนาะใส่ห้องแอร์ไว้อ่ะ
ไหน
เสียดาย
อร่อยอ่ะ
เอาถุงมานั่นนะ
ละแมชุมพรเหรอเออ
ใส่ไปทั้งนี้เลย
รวม
ไปเลย
ว่ากินขนมจีน
ถุงใหญ่กว่านี้ถุงหิ้วขนมอ่ะถุงขนมอ่ะ อ๋อตักแล้วใช่ไหม
มันอ่ะ
เออว่ะกินแบบคายมั่งดีกว่า
เออ
จะได้ให้มันเสร็จๆไปอร่อยดี
อืม
ปลาดุกทะเลนี่
แมงพัด
ชอบอย่างนั้นน้องเล็กนะ
อะไรลุง
อร่อย กินไม่ได้
เฮ้ย
อร่อยเสียอย่างเดียวทำเยอะเกินไป
แพ้
ไม่ได้เยอะ
เล็กอะไรนะ เล็กอะไรนั่น
แมงพัด
พ่อกินไม่ได้
แมงอีนูนใหญ่
แมงกินูนใหญ่
เหมือนแมงกวางอ่ะ ตัวใหญ่มาคั่วกะทิ
เดือดด้านมา
ว่าแบบไหน
แมงกุจิไปด้วย
จะแมงกุดจีได้ไงตัวเท่าแมงกุด
ฟูจิคืออะไรอ่ะ
กูขี้เกียจเคี้ยว
ไหนดู
กันเอายางหนังกระติกให้ย่า
แล้วเขาเอาเปลือกแข็งออกแล้ว
เอาไหน
มะกันหนังกระติกให้ย่าดิ
เขาปีกออก
แมงอีหมูนะ
เขาคั่วกะทิอันเนี้ยมันก็จะแบบมันๆ
โอ้โห งานหาเลยกู
เคี้ยวไหวก็กินไปเคี้ยวไม่ไหวก็แคายออกมา
ที่สุด
แมงกุดจีนะแมงกลิ้งขี้
โอ้เบรกแมงวัน
ไอตัวนั้นแพงนะ
พาผู้โดยสาร
ที่ควายอ่ะ
ขาออก
อร่อย
ไปหาถุงมาใส่ทีเนี้ย
ขาเข้าเหรอ
ถุงใส่
เข้าประตูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันอ้วนมี
มันมาก
กินได้
ต้องถามนะตู้เหรอ
เชื่อไหม
อยากกินแมงกะชอนนะ
เริ่มแต่อาคารไปไม่ได้เหรออาคาร
ถ้ากินแล้วกินบ่หลายอ่ะ
เนาะ
ผู้โดยสารขาออกไม่ได้เหรอ
มีทอดนะ
ก็เดี๋ยวประตูไหนก็ไปบอกกันได้ไงก็บอ
อร่อย
กันมีบอกถุงว่างๆแล้ว
กว่าลงประตูนั้นนะประตูนั้นนะ
อร่อย
แต่ว่าอาคารผู้โดยสารขาออก
ม่วงอะไรเนี่ย
ใครทำอะไร
มะม่วงแก้วขมิ้น
ไหนปกติ
แก้วกระเหม็น
เท่าไหร่เนี่ย
ปกติ
โลละ
พันเป็นพัน
โลละ
เออ ถ้าแท็กซี่ธรรมดาก็ 500-600
เท่าไหร่ก็บ่รู้ซื้อมา 35 บาทต่อ3หน่วยไง
ตัวเองต้องอย่าลืมว่ามันไปจากดอนเมืองมา
เขาบอกว่าละแมชุมพรไม่ใช่อยู่
จากที่เขาก็ยัง 500-600
สุราษฎร์บานอ้วน
เราจะแสงเงินเลยอ่ะ
แล้วนี่ดอน อย่างละครึ่งอ่ะ
เอาเทอาหารที่ก็เอา
เข้าไข่ชุมพรแล้วเหรอ
ที่พัก
เอามาสับสับสับแล้วก็มากวนให้เป็นนั่นนะ
ก็มีที่ล่างส่งอยู่นะ
ชุมพรแล้วตรงป้ายนั้นอ่ะ
ไม่มีแล้ว เอาใส่ถุงไปล่าง ถุง
ขากลับเราล่อ
เดี๋ยวที่ไอ้รถ
100 ตัว 200 บาท
ก่อน
เรามารอบผมไม่คุ้ม
ไม่แพงนะ ตัวละ2 บาทอะ
มันเป็นรถอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคุณพี่เห็นว่า
เพราะมัน
เซ็กซี่ แว็บคาร์
สี่
มาเดี๋ยวยายดมเช็ดให้
for lady ไหมล่ะ ถ้า for lady เท่าไหร่
เรียบร้อย
เออเอา อะไรนะ partner ขับหญิงเพื่อผู้โดยสารหญิงเอาไหมล่ะปลอดภัยดีอ่ะ
อันนี้สั่งให้ใครเนี่ย
ประตู
อ๋อ มาเหรอ
มา
มาเมืองไทย
มาเมืองไทย
มาเมื่อไหร่
ไม่รู้มาเมื่อไหร่ไม่ตอบ
เขาไม่บอกเขาบอกแต่ตอนจะกลับแล้ว
เอ้ากลับแล้ว อ๋อนึกว่า
ตอนนี้คือบินมาถึงแล้ว
ไม่ตอนนี้บินกลับ
เขาใหญ่หรือเปล่า
อยู่หลายวันแล้วกำลังจะกลับ
ก็ใหญ่เท่าของจินนี่อ่ะ
อ้าว เข้าใจละ
ประตู
เท่าของจินนี่อ่ะ
มันแล้วยังไง
ก็ต้องเอาเป็นฟอร์เลดี้นะ
for lady
แสดงว่าอยู่แถวนู้นเลยว่าอุทัยอะบอ แก๊งอุทัยใช่ไหม
ใช่แก๊งไทย
โอ้โอเคโอเคโอเคเข้าใจได้
แล้วใครเอาอะไรไปใส่ในนั้น พวกเราอะ
อ๋อ
โอ้ยลุงเอสคนอื่นเขามาทิ้งกัน
เรามันใช่ที่ทิ้งไหมล่ะทำไมก็ไม่เอาอะไรที่
ไม่ได้ทิ้ง
นี่คือกำลังจะบินกำลังขึ้นเครื่องแล้วว่างั้นเถอะ
ปั่นของไหมล่ะ ปั่นของไหมล่ะ
รู้จะบินไปไหน
กลับบ้านเลย อะไรเนี่ยยังไม่เสร็จเลยห่วย
กลับไฮบรอน ดอยช์แลนด์
ลุงแอดรีบ
เอาถุงมาใส่
ลุงแอดคิดถึงเลิฟ
ห้องน้ำ
ไม่ไปห้องน้ำเช็ดใส่พอนะ
เอาใส่ถุงให้ยาย ที่กรุงเทพก็ได้
มามามา มาเลยจ้า
ไม่เอาไปล้างที่พัก
อันนี้ใส่อันใหญ่ใส่ก่อน
ลุงแอด
เฮ้ยเดี๋ยวเช็ดก่อนเพื่อน
นั่นแหละเดี๋ยวไอ้นั่นคันนี้ก็คันเป็นพัน
อีกแล้ว
ไล่กันโน้นไอ้นั่นก็กันอีก
น่ารักอ่ะ
ทัวร์
ไม่เปรี้ยว
โอ้เขาไม่ได้บอกเลยเหรอที่เขาบินมาถึงอะ
รู้เขารู้
แต่เขาไม่มาไปนู่นไปกับพวกโน้นไม่มากับพวกเราเราก็
อืม
อ๋อ
ทัวร์
เขามาทัวร์
มากี่คนนะ
ลุงอะไรไม่กินจังชินจัง
เขาบินมาถึง
เอาดิ
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
มันคืออะไร
แต่ดีไหมอ่ะ
มาม่า
มาม่าชินจังใช่เหรอ
ไม่ใช่มาม่า
มันเป็นขนมสมัยก่อน
มาแล้วพี่น้ำค้างมาแล้ว
อันนี้อุ่นเหรอ
นี่เนี่ยของพี่ด้า ทิ้งลูก
ขยะ
ปิแห้ง
เนี่ยไม่ยากเราก็ไปล้างตรงนี้
ก็จะเป็นกุ้งแห้งเยอะๆเยอะๆแล้วเป็นน้ำตาลแล้วก็เป็นกะปิ
เอาเดี๋ยวใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลย เอาช้อนใส่ถุง
มะม่วงเอ้ย ม่วงงั้นกะปิไง
นี่เอาอันนี้ใส่ไปอย่างนี้มันจะได้ไม่หก เดี๋ยวข้าไปล้างมือก่อนเดี๋ยว จับพวงมาลัยรถ
จอดวางอยู่บ้านโน้นที่เอาไป
คุยเรื่องเวลาได้
ยาจู ตอนแรกนึกว่าขอให้
บินมาคนเดียวใช่ไหม
ถอดวางอย่างเดียวแล้วกางเกง
หมายถึงว่าจากเพื่อนจากเยอรมันก็มาด้วย
ไม่
โอเคโอเค
แล้วก็อยู่กับเพื่อน
โอเคโอเค
เที่ยว
ไม่ใช่แค่สงสัยเฉยว่านั่งแท็กซี่นั่งกี่คน
เอานั่งคนเดียว
อ๋อจะกลับคนเดียว
เพื่อนยังเอาไป
โอเคโอเค
เขาให้เรียก
เลย
6:30
อร่อยใช่ไหม
แม่เขาให้เรียกกี่โมงนะคะ
ก็เป็นปลาลั่นเนาะให้รถมาถึงกี่โมง
ฮะ
ให้รถมาถึงกี่โมง
ค่ะเดี๋ยวถามน้าตู้ก่อนไงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนก็ได้ยังมีเวลาอยู่ไป
เนาะแล้วจ้อย
เดี๋ยวผมก็กด
แล้วจ้อย
เดี๋ยว
ร้อยอย่างแรงแต่ว่ามันม่วงมันไม่เปรี้ยว
อร่อยอ่ะ
แล้วจะไปถึงวันนี้เลยเหรอ
พี่ด้าเขาทำขายเหรอ
หรือว่าไง
ทำขาย
อืม
ทำไมไอ้บ่อยจะกลับเฮ้ย
ฮะ
บอกเข้าใจว่ารถอะไรมาถึง เนาะ
ตู
รถแก ไปสุวรรณภูมิ
น้าตุ๋ยจะกลับ เยอรมันแล้ว
มาบ้านวันนี้นะ
แล้วให้ใครไปส่งทีนี้
เรียกแก๊ปให้เนี่ย
อ่ะ
เซ็ตอันนี้ด้วย
อร่อย อิ่ม
เซ็ตให้
จบ
เซ็ตลุงแอด
คือเก็บตกกับข้าว ที่ทำมา ดึกๆค่อยว่ากัน ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ตกลงกันเลยก็เลยไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าจะไปไหนอยู่ไหนยังไงอะไร ปิดไลฟ์ซึบคุยกันเลย
ไปเลย
เห็นครับพี่ติ๊ก หนูเห็นหนูอ่านตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แต่หนูไม่ได้อ่านได้ทุกอันไง มันเร็ว แล้วหนูก็ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นด้วย
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ไปค่ะ ไม่มีอะไรให้กะไม่ให้กินค่ะ อันนี้เราทำไงดีทิ้งกับน้องเป็นกะทิ โบวี่ปิดไลฟ์แล้ว เดี๋ยวบัตรอ้วนขอปิดไลฟ์ก่อนนะปรึกษากันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกแล้วจะไลฟ์บ่อยๆถ้าบัตรอ้วนไม่ไลฟ์ KCF ก็ไลฟ์โอเคปะ เห็นไหมบล็อกพี่ก่อนหน้านี้ หนูว่ามันน่าจะเป็นสแปมแล้วบล็อกเพราะว่าหนูถามแอดมินแล้วแอดมินบอกไม่ได้บล็อก
ใครอ่ะ
พี่จุธามาศ
พี่จุธามาศใช่ไหมเมื่อคืนที่เราไลฟ์กันอ่ะมันขึ้นว่า โดนบล็อก15 นาที
เขาบล็อกเองแหละ Facebook อ่ะ
ใช่ Facebook บล็อกเองนะ เหมือนแบบมีอะไรแน่ๆอะ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะ
น่าจะไปแชร์โพสต์ของเราเข้ากลุ่มหรือว่าอะไร
เข้ากลุ่มที่ไม่โอเค
หรือว่ามีคนมารายงาน
หรืออะไรบางสิ่ง เอามาคุยกันก่อนไปแล้วนะขอปิดไลฟ์ก่อนขอประชุมกันก่อน เดี๋ยวงง